พร้อมหรือยังคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่าเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายกติกาการเล่นก่อนโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
อ่านี่นะคุณครูจะแจกตัวโดมิโนให้เด็กคนละสองตัวก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะลูก แจกให้คนละสองตัว รอบนี้คุณครูเดี๋ยวคุณครูจะเล่นด้วยแล้วก็จะมีตัวตรงกลางให้เด็กๆอ่ะ สมมุติว่า อ่ะคุณครูเปิดแล้วนะแล้วคราวนี้ก็เด็กๆเห็นไหมว่าของคุณครูมีไก่ มีอะไรอีก
แครอท
อันนี้ก็มีแครอทแล้วก็มี
ไข่
อ่าคุณครูก็จะวางของคุณครูตัวแรกแล้วคนต่อไปก็จะวางถ้าเปิดออกมาแล้วมันมีแครอทใช่ไหมคะเขาก็จะเอามาวางต่อจากคุณครูไม่เป็นแครอทก็เป็นไก่ใช่ไหมลูกแต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีให้เด็กๆจับตรงกลางออกมากี่ใบ หนึ่งใบใช่ไหมลูกจับออกมาเยอะได้ไหม
ได้
ไม่ได้เอามาหนึ่งใบอ่ะมันจับได้อะไร กับอะไร
ขนม
กับชีสใช่ไหมคะอ่ะแล้วเอาแครอทไปวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมลูกแล้วคนต่อไปก็ อะไรเอามาวางชีสหรือว่าเอาวางไก่ต่อใช่ไหมคะถ้ามันมีถ้าไม่มีก็จับตรงไหน จับตรงกลางเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้วใครที่ใบที่อยู่ในมือเนี่ยหมดก่อนคนแรกแสดงว่าคนนั้นต้องเป็นฝ่ายอะไร
ไปชนะ
ชนะ อ่ะ อ๋อคืออันนี้เอาวางก่อน อ่ะ สุกัสมีไหมลูกมีชีสกับมีไก่ไหมสุกัสเปิดของสุกัสดูสิ มีไหม
ผมไม่มีนะคะ
มีไหมลูก
มี
ไม่มีอ่ะมีก็วาง
มีชีส
อ่ะเก่งมากคุณจ๊อบ อ่ะ นาวาครับมีไข่กับมีขาไก่ไหมครับ มีก็วางครับลูก
ได้ไข่ไข่
โอเคอ่ะออโต้ครับออโต้มีชีสกับมีอันนี้ไหมมีไข่ไหม อ่ะมีไข่ครับปื้มปื้มมีแครอทกับมีชีสไหมลูก
ครับ
เก่งมากครับอาสาขาสามีแครอทหรือว่ามีขนมปังไหมคะ ไม่มีต้องทำยังไงนะ โอเค จับออกมามีไหมลูก ก็ไม่มีอยู่ดีใช่ไหมคะอ่ะเก็บไว้อ่ะตัวมาไว้ข้าวค่ะลูก โอเคอ่ะคุณครูมีไหมมีไข่คุณครูมีไข่กับมีแครอทอ่ะคุณครูโอ้ยคุณครูหมดแล้วอ่ะไตตันไตตันมีแครอทกับมีแครอทไหม ไม่มีใช่ไหมอ่ะทำยังไง อ่าไม่มีอีกจับไปไว้ของตัวเองจับไปไว้อันนี้จับไปไว้ของตัวเองโอเคอ่ะสุกัสครับสุกัสมีแครอทกับมีแครอทไหมกดดูสิ
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอไม่มีต้องทำยังไง ทำยังไง ไม่มีต้องทำยังไง ไม่มีต้องทำยังไง อ่าเก่งมากหยิบออกไปครับลูก
โอเคเลย
ไม่ใช่แครอทนี่มันคืออะไร
ไก่
ไก่เอาวางไว้ก่อนกลับไว้ก่อนอ่ะนาวานาวามีไหมลูกมีแครอทไหม อ่ะมีวางครับลูกอ่า ออโต้ออโต้มีไหม มีชีสหรือมีแครอทไหม อ่ะมีแครอทอ่ะออโต้หมดแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
อ่ะปรบมือให้ออโต้กับนาวาหน่อยอ่ะปื้ม ปื้มมีชีสกับมีขนมปังไหมลูก ไม่มีทำยังไงครับ มีไหม อ่าไม่เป็นไรสา เออ ไม่ข้าวขา มีขนมมีขนมปังกับมีขาไก่ไหม มีอะไร เอาวางค่ะลูก เออวางอย่างนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยวางให้มันยาวไปอย่างนี้อ่ะ คือวางอะไรไข่มีไหม ไข่มีไหมไม่มีไม่มีก็ต้องทำยังไง เออ อ่ะเอาไก่มาเก็บไว้ ไม่มีอีกแล้วใช่ไหม อ่ะสุกัสสุกัสวางครับลูกสุกัสมีไข่ไหม
มีครับ
อ่ะสุกัสมีไข่อ่ะปื้มมีไข่ไหมลูกหรือ